นาทีชีวิต แอร์พรสวรรค์ รถชนท้ายกระบะขนฟาง เจ็บหนัก สภาพรถพังยับ ควันพุ่ง แอร์พรสวรรค์นะคะอัปเดตอาการล่าสุด รถพังยับชนท้ายกระบะขนฟาง กระดูกเข่าหัก นิ้วเคลื่อน รอดตายปาฏิหาริย์ตัดพ้อปีนี้ดวงตกสุดขีด รถเพิ่งซ่อมเสร็จ 3 วันเกิดเหตุซ้ำ เตรียมทำบุญแก้เคล็ดค่ะ จากกรณีที่ต้นสังกัดนะคะ MGI Beyond ออกแถลงการด่วนเกี่ยวกับข่าวของอุบัติเหตุศิลปินในค่าย แอร์พรสวรรค์ประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์อย่างรุนแรง เมื่อคืนวันที่ 29 ธันวาคม 2568 ที่ผ่านมาค่ะ ระหว่างเดินทางกลับบ้านที่ต่างจังหวัด ส่งผลให้รถยนต์เสียหายยับเยิน และตัวศิลปินเองนะคะก็ได้รับบาดเจ็บ ล่าสุดนะคะรู้สึกตัวดีและเข้ารับการรักษาอยู่ที่โรงพยาบาลหันคาจังหวัดชัยนาทภายใต้การดูแลของทีมแพทย์อย่างใกล้ชิดค่ะ ล่าสุดนะคะเจ้าตัวได้ออกมาเคลื่อนไหวผ่าน TikTok ส่วนตัว เพื่ออัปเดตอาการและเล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เปิดเผยภาพสภาพรถนะคะที่พังยับเยิน จากการพุ่งชนท้ายรถกระบะขนฟาง พร้อมระบุว่าเหตุการณ์นี้ถือว่าเจ็บที่สุดในชีวิต โชคดีที่รอดชีวิตมาได้ราวกับปาฏิหาริย์เพราะสภาพรถที่เห็นใครต่างก็คิดว่าไม่น่ารอดค่ะ โดยเธอก็ได้บอกว่ารถพังยับใครเห็นก็ว่าตุย แต่กระดูกสะบ้าตรงหัวเข่าหัก กระดูกนิ้วมือ 3 นิ้วเคลื่อน 29 ธันวาคม 2568 มาวิ่งตัดหน้ารถ รถพังซ่อมเป็นเดือน 27 ธันวาที่ผ่านมาเพิ่งได้รถ เดินทางกลับมาหาน้องที่ชัยนาท ช่วงค่ำอีกนิดก็จะถึงบ้านแล้ว ดันชนรถกระบะขนฟาง รถพังยับ เจ็บสุดในชีวิต รอดหวุดหวิด เกิดแต่กับแอร์ ซึ่งหลายท่านนะคะอาจจะยังไม่รู้จักแอร์พรสวรรค์นะคะ เธอนั้นคือเน็ตไอดอลและนักแสดงหน้าหวานที่มีชื่อเสียงจากรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยรังสิต และผลงานบนโซเชียลมีเดีย มีผลงานโดดเด่นคือการรับบทในหนังสั้นสะท้อนสังคมและใน TikTok ชื่อดังค่ะ